สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน วันนี้เราก็มาพบกันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะคะ ในส่วนเนื้อหาของวันนี้จะเป็นเรื่องค่ากลางของข้อมูลค่ะ โดยในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่5เนี่ย เราจะเรียนเรื่องค่ากลางของข้อมูลอยู่ทั้งหมด3อย่าง แต่เรามาพูดถึงว่าค่ากลางของข้อมูลคืออะไรก่อน ในส่วนค่ากลางของข้อมูลเนี่ย เราอาจจะมีไปเก็บข้อมูลมาหลายๆตัว เช่นไปเก็บความสูงของนักเรียนชั้นม.5 มาห้องหนึ่ง 5/2 เก็บมาแล้วเราจะสนใจว่า อะไรอยู่ตรงกลางของข้อมูลชุดนั้น เพื่อเอาไปวิเคราะห์แล้วก็เปรียบเทียบกับข้อมูลในชุดอื่นๆ ซึ่ง ค่ากลางเนี่ย มีอยู่หลายอย่างขึ้นอยู่กับว่าเรา จะวัดมันยังไง ในม.5 เนี้ยเราจะเรียนค่ากลางอยู่ทั้งหมด3ชนิดนะคะ อันแรกคือค่าเฉลี่ย ค่าเฉลี่ยเนี่ย ในส่วนของค่าเฉลี่ยเนี่ย ตัวศัพท์ที่คุ้นเคยส่วนใหญ่เราจะเรียกมันว่า x bar นักเรียนอาจจะเคยผ่านมาในตอนม.3 แล้ว ตัวที่2คือมัธยฐาน มัธยฐานก็คือ median อันนี้คือสัญลักษณ์ ของมัน ต่อไป me median อันที่3ก็คือฐานนิยมก็คือ mo ตอนนี้ค่ากลางของข้อมูลที่เราจะต้องรู้มีอยู่3อย่างคือ 1 ค่าเฉลี่ย 2 มัธยฐานและ 3 ฐานนิยม เรามาพิจารณาค่าเฉลี่ยก่อนตัวแรก ค่าเฉลี่ยเนี่ยคือตัวที่อยู่ตรงกลางค่ะ เป็นค่าที่อยู่ตรงกลาง โดยใช้ค่าของข้อมูลเป็นตัววัด เป็นค่าของข้อมูล ในขณะที่มัธยฐานก็เป็นค่าที่อยู่ตรงกลางเหมือนกัน แต่มัธยฐานเนี่ยจะใช้ตำแหน่งของข้อมูล ก็คือพูดง่ายๆว่ามัธยฐานเนี่ย ก็นับเฉพาะตัวที่อยู่ตรงกลาง ตัวไหนอยู่ตรงกลางก็เป็นตัวนั้นแหละ ต่อไปฐานนิยมค่ะ ฐานนิยมคือตัวที่ซ้ำกันมากที่สุด ชื่อมันก็บอกอยู่แล้วว่าฐานนิยม นิยม นิยมคือคนชอบ ซ้ำกันมาก ก็ประมาณนี้ ค่ากลางของข้อมูลแต่ละค่า3ค่าเนี่ยก็มีข้อดีข้อเสียของมันต่างกัน เราจึงต้องมาพิจารณาว่าเราจะใช้ค่ากลางแบบใดใน3แบบนี้ ซึ่งทั้ง3แบบนี้ก็เป็นค่ากลางเหมือนกัน แต่วันนี้เรารู้แล้วว่าค่ากลางของข้อมูลที่เราจะเรียนมีทั้งหมด3อย่าง ในหัวข้อนี้เราจะเรียนเรื่องแรกก็คือค่าเฉลี่ยก่อนเลยค่ะก่อนเพื่อน ค่าเฉลี่ยคือ ค่าเฉลี่ยหรือ mean เอาตรงไหนดีนะ ค่าเฉลี่ย ขออนุญาตเหยียบลงมานิดหนึ่ง ค่าเฉลี่ยค่ะ หรือ mean เนี่ย วิธีการหาก็คือการเอาข้อมูลทุกตัวมารวมกัน แล้วเฉลี่ยด้วยจำนวน ตัวที่ได้ การเอาทุกตัวมารวมกันก็คือเป็นการบวกเอาข้อมูลทุกตัวมาบวกกันแล้วหารด้วยจำนวนของมันดังนั้นค่าเฉลี่ยหรือ mean หรืออีกชื่อหนึ่งที่เราจะเรียกมันก็คือ x bar นะคะ เราจะเกิดจากข้อมูล x 1บวก x 2บวกไปเรื่อยๆบวกไปจนถึงตัวสุดท้ายคือ xn แล้วก็หารด้วยจำนวนทั้งหมดที่มีอยู่ n ตัวก็คือหาร n ซึ่งเราจะได้สูตร ออกมาก็คือ summation xi หารด้วย n โอเค อันนี้คือสูตรของค่าเฉลี่ย ทีนี้เรามาดูตัวอย่างก่อนว่าเราจะสามารถนำไปทำอะไรได้เขาบอกว่า ข้อมูลชุดหนึ่งมี4จำนวนประกอบด้วย3 7 12 14จงหาค่าเฉลี่ย ค่าเฉลี่ยเมื่อกี้เพิ่งบอกว่าค่าเฉลี่ยคือการเอาจำนวนทุกตัวมาบวกกันแล้วหารด้วย จำนวนข้อมูล ดังนั้นข้อนี้ ก็จะต้องนำเอาข้อมูลทุกตัวมาบวกกันดังนั้นข้อมูลเรามีอะไรบ้าง มี3 7 12 14เราก็แค่เอา3บวก7บวก12บวก4แล้วหารด้วยจำนวนทั้งหมดก็คือมีอยู่4จำนวนก็มีอยู่4ตัวก็คือหารด้วย4ดังนั้นค่าเฉลี่ยเลขคณิตของเราคือ x bar เท่ากับ summation xi หารด้วย n summation xi ก็คือเอามารวมกันรวมมีอะไรบ้างมี3มี7มี12มี14แล้วหารด้วยจำนวนทั้งหมดคือหารด้วย4นักเรียนช่วยกันบวกเลข นิดหนึ่งค่ะ3 7เป็น10 20 30เป็น36ดังนั้นผลรวมของมันคือ36หารด้วย4 ดังนั้นข้อนี้ 36 หาร 4 เป็น 9 ดังนั้นค่าเฉลี่ยของข้อมูลชุดนี้ก็คือข้าว ค่าเฉลี่ยตรงนี้คือค่าที่อยู่ตรงกลาง ดังนั้นข้อมูลชุดนี้ สรุปก่อนว่า ดังนั้นข้อมูล ชุดนี้ มี ค่าเฉลี่ย เลขคณิต คือ 9 โอเคค่ะสำหรับข้อนี้ไม่ยากใช่ไหมคะ หลังจากนี้เราจะมีแบบฝึกหัดอยู่1ข้อนะ ให้นักเรียนลองทำด้วยตัวเอง ทำได้ไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ